และการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Honda ในช่วงปลายปีนี้ก็คือการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ขนาดกลาง 3 รุ่นนะครับ ประกอบไปด้วย CBR 500R CB 500F และ CB 500X ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 13 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้นะครับ การเปิดตัวครั้งนี้ของ Honda ต้องบอกว่าเป็นความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง Honda ใช้ไทยเป็นฐานผลิตรุ่นนี้นะครับออกสู่ตลาดโลก โดยมีการเปิดตัวครั้งแรกนะครับที่อเมริกาในงาน AIM Expo วันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา ถัดมาอีกครึ่งเดือนครับก็เปิดตัว CBR 400R และ CB 400X นะครับที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์นี่คือภาพของ CBR 400R นะครับสเปคของคนญี่ปุ่นที่คนไทยไม่ได้ใช้กัน เราจะได้ใช้ CBR 500R อย่างแน่นอนครับ จะเห็นได้ว่านะครับลวดลายกราฟิกของ CBR 400R ที่ญี่ปุ่นนั้นจะเหมือนกันกับ CBR 500R ของอเมริกา ทุกชิ้นส่วนภายนอกเหมือนกันหมดครับ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 ซีซี โดย CBR 400R นั้นนะครับให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 46 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับ CBR 500R แล้วจะเห็นว่าแรงม้าแตกต่างกันเพียงแค่ 1 แรงม้าเท่านั้น หลายคนสงสัยครับว่าทำไมแรงม้าต่างกันเพียงแค่ 1 แรงม้า ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า CBR 500R นั้นถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคนใช้มอเตอร์ไซค์ในยุโรป ที่มีการบังคับควบคุมนะครับใบขับขี่ระดับ A2 ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ไม่เกินไปกว่า 47 แรงม้า ดังนั้นนะครับแรงม้าที่ทำได้จึงไม่สูงเกินไปนัก เมื่อเปรียบเทียบกับ CBR 400R แล้วแรงม้าจึงใกล้เคียงกัน แตกต่างกันเพียงแค่ 1 แรงม้าเท่านั้น จุดเด่นของ CBR 500R ใหม่นี้ก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าแบบ LED นะครับทั้งไฟหน้า ไฟท้าย รวมถึง CB 500X และ CB 500F ที่จะมีการเปิดตัวเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งที่งาน EICMA Show ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน 2558 นี้ นอกจากรูปโฉมดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงใหม่หมดทั้งคันแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของ Honda ที่มีจุดเด่นสำคัญอย่างมากก็คือ การออกแบบให้กันสะเทือนหน้าสามารถปรับสปริง preload ได้ นี่คือจุดเด่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากครับสำหรับ cowling ด้านท้ายนะครับจะมีการเจาะรูข้างเบาะนั่งนะครับนี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบ รวมถึงชุดไฟท้าย LED ที่แนบไปกับ fairing ด้านท้าย โครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบดีไซน์เล็กน้อย ขณะที่เครื่องยนต์นะครับก็เปลี่ยนแปลงสีสันของฝาครอบด้านข้างเป็นสีทอง ดิสเบรกหน้าหลังพร้อม ABS นะครับสำหรับการเปิดตัวที่เมืองไทยของเรานะครับที่งาน Motor Expo ช่วงวันที่ 2 ธันวาคมที่จะมาถึงนี้ จะเป็นการเปิดตัวพร้อมกันทีเดียวถึง 3 รุ่นนะครับ CBR 500R CB 500F และ CB 500X ครับ โดยจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับประมาณคันละ 10,000 บาทบวกลบ นั่นก็หมายความว่าราคาของ CB 500F จะอยู่ที่ 215,000 บาท ราคาของ CBR 500R จะอยู่ที่ 220,000 บาท และราคาของ CB 500X จะอยู่ที่ 225,000 บาทครับ ท่านที่สนใจนะครับไปดูตัวจริงกันได้ที่งาน Motor Expo ช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ